สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกเหนือจากการเยียวยาที่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว สิ่งหนึ่งซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบต้องการ ก็คือกำลังใจจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยจางหายไปครับ เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้หลายครอบครัวได้รับความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินและได้รับบาดเจ็บจนถึงพิการ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างได้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มกำลังมาโดยตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บหรือพิการ นอกเหนือจากการเยียวยาก็คือการเข้าไปเยี่ยมเยียนของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองครับ
ก็เขาก็มาดูแลดีอยู่ค่ะหลายหน่วยงานเหมือนกัน เขาก็มาติดตามอยู่ ช่วง ก็ ช่วงหลังๆนี่ก็ หยุดไป ก็เพิ่งมานี่แหละเดือดร้อนก็เรื่องเงินอะไรแบบนั้นแหละค่ะเพราะว่าต้องเลี้ยงลูก ทำงานอะไรแบบนี้ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะคะ คืออยากจะหารายได้พังเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนนี้เคย <coughs> บักผ้าคลุมผมอยู่ ก็ แต่ว่าตอนที่ตอนที่โดนสถานการณ์แบบนี้นี่ค้าขายค่ะเคยไปเรียนบ้านเขา บ้านคนตรงนู้นมาค่ะไปเรียนจนทำได้ปักได้ แต่ว่า คือยังไงอ่ะพอเรียนเป็นแล้วมันก็เลิกคือขายของมันจะดีกว่า ได้ดีกว่า ก็เลยมาขายของ ก็ตอนที่โดนแบบนี้ก็ไปซื้อของนั่นแหละไปซื้อแป้งซื้อน้ำมันอะไรแบบนี้มา พอตอนกลับก็มาโดนแบบนี้เลย เคยทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้พอมาอยู่แบบนี้มัน ขัดใจไปหมดเลยมันยังไงอะ เห็นเพื่อนไปนู่นไปนี่ก็ แต่เราไปไหนไม่ได้ มันน้อยใจนะอยากให้มีแบบว่า อะไรอะ เกี่ยวกับ มาพูดให้ คลายเครียดอะไรแบบนี้บ้างก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือแล้วก็ ไม่ทอดทิ้ง แต่เขาสนใจ แล้วก็ มาเยี่ยมเยียนกันบ้างก็ดีค่ะอยากให้เขา แบบ นึกถึงบ้างว่าคนเป็นแบบนี้นี่ จิตใจเป็นแบบไหนค่ะ อยากให้เขา สงสารคนพิการบ้าง เพราะว่า มันทำใจไม่ค่อยได้นะ แล้วมาแบกภาระอยู่แบบนี้มันก็ลำบากค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาช่วยเหลือค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเข้าไปเยี่ยมครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดนราธิวาสนอกจากจะได้ติดตามความเป็นอยู่ของชาวบ้านแล้วนะครับก็ยังได้ทราบถึงความต้องการการสนับสนุนทางด้านอาชีพสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ความลับมหัศจรรย์แห่งใบคาเมเลีย ของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ Pond's Flawless White Naturals พร้อมสารสกัดจากใบคาเมเลีย ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้ผิวดูสวยกระจ่างใส ใหม่ Pond's Flawless White Naturals
โทมัสทอรู้ดีว่าทำไมผมแห้งเสียถึงจมน้ำ นั่นเพราะน้ำซึมเข้าไปในจุดที่ผมแห้งเสีย เราจึงร่วมกันคิดค้นซันซิลสูตรนาโนคอมเพล็กซ์สูตรเฉพาะที่มีสารบำรุงผมอนุภาคเล็กขนาดนาโน จึงช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมได้อย่างทั่วถึง ช่วยฟื้นบำรุงทุกๆ จุดแห้งเสียบนผมเส้นต่อเส้น ให้ดูเรียบสวยมีชีวิตชีวา สัมผัสประสบการณ์ผมสวยสุขภาพผมดี เส้นต่อเส้น